ครับสวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วครับปิยพลรถบ้านนะครับ วันนี้พามาดู โตโยต้า tiger D โฟร์ ดี นะครับ Tiger D โฟร์ ดี นะครับ ภายในสวยอยู่นะครับภายในสวยแอร์เย็นนะครับพวงมาลัย power นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ เครื่องติดเรียบร้อยนะครับ เครื่องเดินเรียบครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ กระจกขึ้นลงได้ปกตินะครับเป็นตัวปีสี่เจ็ดตัวสุดท้ายนะครับไทเกอร์ตัวนี้ ดี โฟร์ ดี ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายครับปีสี่เจ็ด ก่อนจะมาเป็นวีโก้นะครับ บล็อกเครื่องตัวเดียวกันกับวีโก้นะครับตัวนี้ สอง เค ดี ครับสีสันก็ตามอายุการใช้งานครับรถวิ่งทางไกลจากเชียงใหม่ ถึงขอนแก่นครับ บุบบุบวี่วี่ตาม ประสบการณ์ของคนขับ นะครับภาษีเต็มครับหกแปดนะครับภาษีหกแปดนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับ เดี๋ยวแถมคอกไปด้วยนะครับแถมคอกเลดไปให้นะครับ แม็กเลเนอร์มีเรียบร้อยนะครับยางดีสี่เส้นครับวิ่งทางไกลมาไม่มีงอแงครับไม่ได้กินข้าวลิงครับ ราคาตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่ตั้งไว้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ใครสนใจมาเอาไปเลยนะครับ เป็นเครื่องตัวเดียวกันกับวีโก้นะครับบล็อกเดียวกันนะครับ สอง เค ดี นะครับ ปีสี่เจ็ดตัวสุดท้ายนะครับ วีโก้ตัวแรกจะเป็นปีสี่แปดนะครับ เครื่องนิ่มนะครับเดินเรียบนะครับ สนใจนะครับติดต่อมานะครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง สาม แปด เอกสารชุดโอนครบนะครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง สาม แปดนะครับ รถติดถนนใหญ่นะครับบ้านเหล่านาดีอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับหรือแอด ไลน์มาได้โทรมาคุยกันได้นะครับ ขายตามสภาพนะครับก็มี ประมาณนี้ครับ แต่รถขับมันครับเหยียบดีครับพุ่งครับ ไอ ดี ไลน์ผมก็เบอร์ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง สาม แปดเนี่ยครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สาม สี่ หก สี่ แปด ครับบ้านเหล่านาดีอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ สนใจนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นโอเคนะครับสวัสดีครับ